สวัสดีครับผมโอมคน Rock หนัง ช่องรีวิวหนังสไตล์ชาว Rock วันนี้จะมารีวิวหนังเรื่อง A Man Called Otto มนุษย์ลุงชื่ออ๊อตโต๊ ก่อนจะไปฟังรีวิวนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และก็คอมเมนต์เพื่อที่จะทำให้ช่องนี้โตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ A Man Called Otto เป็นหนังดราม่า comedy feel good ที่ว่าด้วยเรื่องของลุงอ๊อตโต๊ ชายชราผู้มีนิสัยเถตรง ไม่ยอมลดราวาศอก เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง และไม่ชอบสุงสิงกับใคร หลังจากที่เขาสูญเสียภรรยา เขาก็รู้สึกโดดเดี่ยว แต่ก่อนที่เขาจะได้จบชีวิต เขาได้เจอเพื่อนบ้านที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ ที่จะมาคอยกวนใจเขา ชีวิตหลังจากนี้ของอ๊อตโต๊จะเป็นอย่างไรก็ต้องไปดูเองครับกับหนังเรื่อง A Man Called Otto หนังเรื่องมนุษย์ลุงชื่ออ๊อตโต๊ เป็นหนังที่รีเมคมาจากหนังเรื่อง A Man Called Ove ที่สร้างมาจากนิยายชื่อเดียวกัน ตัวนิยายถูกตีพิมพ์เมื่อปี 2012 และได้ทำหนังในปี 2015 ก่อนที่ล่าสุดจะได้มาทำหนังที่มีนักแสดงเบอร์ใหญ่ๆ อย่างทอมแฮงค์มาแสดงเป็นตาลุงขี้โมโหชื่ออ๊อตโต๊ หลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่องนี้จบผมก็ต้องบอกว่า โอ้โห ผมชอบเรื่องนี้มากๆครับ คือหนังเรื่องนี้เป็นดราม่าในแบบซึ้ง ซึ่งในส่วนตัวผมจะแบ่งหนังแนวดราม่าออกมาเป็น 2 แบบหลักๆ คือดราม่าแบบเศร้า เครียดสูญเสีย กับดราม่าแบบซึ้งกินใจ ซึ่งหนังเรื่องนี้เป็นแบบหลังครับ ในส่วนของดราม่าแบบเศร้า ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยโดนเส้นผมเท่าไหร่ครับ ตัวอย่างสมมุติจู่ๆตัวละครก็มาตาย และมีตัวละครรุมล้อมกันร้องไห้ ถ้าก่อนหน้านั้นปูมาไม่ดี ฉากนั้นจะไม่ทำให้ผมเสียน้ำตาครับ แต่ถ้าเป็นแบบซึ้ง พระเอกเสียสละบางอย่างให้นางเอก หรือพ่อแม่ยอมทำทุกอย่างเพื่อลูก อารมณ์แบบหนังเรื่องโคด้าอะไรประมาณนี้ครับ ดราม่าแนวนี้มักจะสามารถสะกิดต่อมน้ำตาของผมให้ไหลพรากได้ครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้มันทำงานกับต่อมน้ำตาผมอย่างหนักเลยครับ คือผมร้องไห้ตั้งแต่ช่วงต้นขององค์ที่ 2 ครับ ทั้งๆที่ฉากนั้นเป็นฉากโรแมนติกนะครับ ไม่ใช่ฉากดราม่า ซึ่งตัวผมก็ค่อนข้างงงกับตัวเองมากว่าทำไมผมถึงร้องไห้ฉากนั้นนะครับ เดี๋ยวจุดนี้ผมจะไปคุยกันต่อในช่วงสปอยนะครับ นอกจากความดราม่าหนังก็ยังมีมุกหยอดเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งเป็นมุกที่น่ารักมากๆครับ ผมชอบครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่ามุกมันยัดเยียด แต่ผมยิ้มแทบทุกมุกเลยครับที่หนังเล่น และสิ่งหนึ่งที่หนังเรื่องนี้ทำได้ดีคือการ coming of age ของตัวละครวัยไม้ใกล้ฝั่ง ไม่ว่าคนเราจะอายุเท่าไหร่ แต่ถ้ามีอะไรบางอย่างมาฉุดรั้งเราไว้ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้าได้ เราอาจจะไม่สามารถ move on ออกจากจุดนั้นได้ครับ แต่เรื่องนี้นำเสนอตัวละครที่เป็นคนหัวแข็ง เป็นไม้แก่ดัดยาก แต่พอไม้แก่คนนี้ได้เพื่อนบ้านจอมจุนจ้านครอบครัวหนึ่งเข้ามา หนังก็แสดงให้เห็นได้ครับว่า แม้คนที่อายุเยอะๆ อยู่ในวัยไม้ใกล้ฝั่ง ก็สามารถก้าวข้ามผ่านบางสิ่งบางอย่าง เพื่อเดินต่อไปข้างหน้าได้ครับ ในเรื่องของบท บทไม่ได้เทพมาก ดำเนินเรื่องไม่ได้หวือหวาอะไร แต่ทำงานกับตัวผมได้ดีครับ บทจะมีการวางบางอย่างเอาไว้ เพื่อจะให้มาทำงานในช่วงหลังจากนั้น และหนังครับก็จะมีการตัดสลับ flashback ให้เราได้เห็นอดีต ซึ่งมันทำให้เราได้เข้าใจตัวลุงอ๊อตโต๊มากขึ้นครับ และทำให้บทแข็งแรงขึ้นครับ เปิดมาองก์ที่ 1 หนังให้เราได้รู้จักกับลุงอ๊อตโต๊ตาลุงงี่เง่าเอาแต่ใจ มีปัญหากับทุกๆคนที่เขาสนทนาด้วย ไม่ว่าจะเป็นพนักงานขายของ เพื่อนบ้าน หรือแม้กระทั่งแมวจรจัด พอมาองก์ที่ 2 หนังก็ได้เพิ่มตัวละครสำคัญ คือกลุ่มเพื่อนบ้านที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ โดยเฉพาะคุณแม่ลูกสองที่กำลังจะท้องลูกคนที่ 3 อย่างมาริซอล สาวเม็กซิกันจอมจุนจ้าน ที่มักจะมาเคาะประตูบ้านของอ๊อตโต๊ มาทำให้ลุงที่ไม่เป็นมิตรกับใคร เริ่มก้าวผ่านบางสิ่งบางอย่างไปได้ พร้อมกับการ flashback ให้เราได้เห็นปมอดีตของตัวละครอ๊อตโต๊ พอถึงองก์ที่ 3 หนังก็ขมวดจบและคลายปมต่างๆในองก์ที่ 2 ในส่วนของฉากจบ ตอนแรกครับ ผมไม่ชอบการจบแบบนี้เลยครับ แต่พอผ่านฉากสำคัญฉากนั้นไปครับ ผมก็เข้าใจได้ครับว่า หนังต้องการจะให้เรา move on จากหนังเขาเช่นกันครับ ซึ่งกลายเป็นว่าผมชอบมากๆซะงั้นเลยครับ ผมก็ต้องขอโทษครับที่ผมตัดสินเร็วเกินไปครับ ในส่วนของการแสดง ผมชอบการแสดงของตัวละครหลักมากๆครับ มี 2 คนที่ผมอยากจะพูดถึง คนแรกคือมาริอาน่า เทรวิโน เธอแสดงเป็นมาริซอล สาวเม็กซิกันจอมจุนจ้าน ซึ่งนางก็แสดงให้เราเห็นได้ครับว่าเป็นแม่บ้าน friendly ที่ต้องการจะสนิทกับลุงอ๊อตโต๊ นางมักจะยิ้มเสมอ ดูเป็นธรรมชาติดีครับ ในส่วนของฉากดราม่านางก็ทำได้ดีครับ แต่ MVP ของหนังเรื่องนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากทอมแฮงค์ครับ คือลุงแกแสดงให้ผมเชื่อสนิทใจเลยครับว่าแกเป็นลุงอ๊อตโต๊จริงๆครับ เป็นคนที่ชอบว่าคนอื่น idiot แต่ตัวแกนั่นแหละครับที่ idiot ที่สุดในเรื่องเลยครับ ตัวแกแสดงน้อยๆนะครับ แต่แสดงออกมาได้มีประสิทธิภาพมากๆครับ ผมชอบความเป็นมนุษย์ของตัวละครตัวละครนี้มากๆเลยครับ อีกคนที่ผมอยากพูดถึงเพิ่มเติมครับก็คือลูกชายของทอมแฮงค์ครับ เขาชื่อว่าทรูแมนแฮงค์ครับ แกมาแสดงเป็นลุงอ๊อตโต๊สมัยเป็นหนุ่มครับ แต่ยังแสดงสู้พ่อไม่ได้ครับ คงต้องพัฒนากันต่อไปครับ และผมก็จะรอดูว่าลูกไม้จะหล่นไม่ไกลต้นจริงหรือเปล่าครับ ในส่วนของ sound ผมชอบเพลงประกอบเรื่องนี้มากๆเลยครับ คือโอ้โห เพลงเพราะมากๆครับ ผมชอบทุกเพลงในหนังเลยครับ ใส่ได้ถูกที่ถูกเวลาเยี่ยมเลยครับ สรุปคะแนนหลังหักจุดที่ไม่ชอบของหนังเรื่อง A Man Called Otto ผมขอให้คะแนนไว้ที่ 9 คะแนนครับ คือคะแนนเรื่องนี้จะมีความส่วนตัวมากๆนะครับ เพราะว่าผมชอบเรื่องนี้มากๆครับ ความซึ้งของหนังเรื่องนี้มัน Impact กับผมมากๆครับ ผมเลยให้คะแนนค่อนข้างสูงครับ ก่อนจะจากกัน หนังแต่ละเรื่องก็เหมือนกับอาหารครับ ลิ้นรับรสของคนเราไม่เหมือนกันฉันใด รสนิยมของการดูหนังของคนเราก็ไม่เหมือนกันฉันนั้น และหลังจากนี้ก็จะเป็นการคุยสปอยในจุดที่ผมอยากจะพูดถึง ถ้าใครยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ก็สามารถปิดคลิปไปได้เลยครับ ส่วนใครที่ดูมาแล้วเรามาฟังกันต่อเลยครับ เปิดมาฉากแรกครับ ลุงอ๊อตโต้ก็เปิดตัวด้วยการตัดเชือก และก็ยืนเถียงกับพนักงานเรื่องราคา ทั้งๆที่ตัวเองครับ จะเอาเชือกนั้นไปผูกคอตายแท้ๆเลยครับ แสดงให้เห็นถึงความงี่เง่าของตาเฒ่าคนนี้เลยครับ พอกลับบ้านจะมาผูกคอตาย จะผูกคอตายแท้ๆครับ ยังเอาหนังสือพิมพ์มาปู กลัวพรมเปื้อนครับ แสดงให้เห็นถึงความเป็น perfectionist ของแกเลยครับ แล้วก็กำลังจะผูกคอนะครับ จะตายอยู่แล้วครับ ไม่ไหวครับ เห็นคนไม่คุ้นหน้ามาจอดรถที่ต้องใช้ป้ายถึงจะจอดได้ แล้วก็ขับมาพร้อมพ่วงท้าย แกเห็นแกก็ทนไม่ไหวครับ ต้องออกไปด่าครับแม่เป็นตาลุงที่เจ้าระเบียบจริงๆครับ เปิดมาเหมือนหนังต้องการอยากให้เรารู้สึกไม่ชอบตาลุงคนนี้มากๆครับ ในส่วนฉากแรกที่ทำให้ผมร้องไห้ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับ ก็คือฉากที่ลุงแกรมควันตัวเองในรถ แล้วนึกถึงเมียแกตอนที่ลงจากรถไฟแล้ว หลังจากนั้นลุงอ๊อตโต้ในเวอร์ชั่นหนุ่ม กับเมียแกในเวอร์ชั่นสาวได้ไปดินเนอร์กัน อ๊อตโต้หนุ่มบอกสาวที่มาดินเนอร์ครั้งแรกว่าตกงานไม่มีตังค์แต่สาวคนนั้นก็ไม่สนใจครับ ดึงอ๊อตโต้หนุ่มมาจูบ ผมน้ำตาไหลเลยครับในฉากนั้น ไม่อยากเชื่อเลยครับว่าผู้หญิงคนนี้จะไม่สนใจเรื่องเงินเรื่องทอง ผมเลยร้องไห้ครับ ซึ่งฉากนี้มันก็ไม่ได้ซึ้งอะไรมาก แต่ผมก็งงกับตัวเองอยู่ครับว่าทำไมผมถึงน้ำตาไหลเนี่ย ถัดมาฉากที่ลุงแกกระโดดให้รถไฟชน แต่ด้านมีคนเป็นลมล้มลงไปก่อนครับ แกก็กระโดดลงไปช่วย ผมนี่น้ำตาไหลอีกแล้วครับ ฉากนี้มันทำให้เราได้รู้จักตัวจริงๆของลุงอ๊อตโต้เลยครับว่าตัวจริงแกเป็นคนยังไงครับ จริงๆแล้วแกเป็นตาลุงที่เป็นคนดีมากๆ แต่แกแค่ซุนเดเระเท่านั้นแหละครับ ซึ่งฉากนี้มันก็เริ่มทำให้เราหลงรักตัวละครอ๊อตโต้หลังจากที่ได้รู้ความจริงว่าตัวตนแกจริงๆเป็นยังไงครับ ถัดมาฉากที่ลุงแกไปเอาเรื่องกับกระบะยกสูงที่บีบแตรไล่มาริซอล โอ้โห ลุงแกนี่เอาเรื่องเว้ย เท่โคตรเลยครับ ส่วนมาริซอลนี่ร้องไห้เลยครับ ไม่รู้รู้สึกผิดหรือกลัวลุงครับ ถัดมาฉากที่ลุงแกต้องไปซ่อมฮีตเตอร์ แกไปเจอเพื่อนเก่าที่เป็นอัมพาต แกบอกเพื่อนเก่าว่าแกจะจากไปแบบไม่กลับ เพื่อนเก่าแกที่ขยับตัวแทบไม่ได้ครับ แต่กลับดึงสายฉีดไม่ยอมให้แกไป จริงๆฉากนี้เป็นฉากก่อนหน้าที่ลุงแกจะรมควันนะครับ แต่ผมมานึกได้ตอนย้อนความหลังว่าสองคนนี้เป็นเพื่อนรักกัน มันเลยทำให้ผมนึกย้อนไปที่ฉากดึงสายฉากนั้นนะครับ ผมเลยน้ำตาไหลอีกรอบเลยครับ และฉากเดียวกันครับ ผมชอบมุกที่เอารถมาขิงกันมากเลยครับ ตลกดีครับ คนหนึ่งชอบฟอร์ด คนหนึ่งชอบเชฟโรเลตแล้วก็เอามาข่มกันไปข่มกันมา ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ชอบทำอะไรเหมือนกันแท้ๆเลยครับ แต่เรื่องรถนี้ไม่ได้เลยครับ สุดท้ายทะเลาะกัน พอลุงแกจะมาขอคืนดี เพื่อนแกดันไปเปิดรถสปอร์ต JDM ให้ดูซะงั้น ก่อนหน้านี้ยังโอเคอยู่ครับ ใช้รถอเมริกันเหมือนกัน แต่นี่มาใช้รถญี่ปุ่นซะงั้น ลุงแกเลยรับไม่ได้เลยครับ เอาขวดเหล้าที่จะมาให้เป็นของขวัญขอคืนดี เอากลับไปเลยครับฮาดีครับผมชอบครับ ผมเป็นคนชอบรถอยู่แล้วนะครับ มุกนี้ผมเลยชอบมากครับ ถัดมาฉากที่ลุงแกสารภาพกับมาริซอลว่าตัวแกคิดจะฆ่าตัวตาย ฉากนี้ผมนี่ร้องไห้หนักมาก หนักที่สุดในเรื่องเลยครับ คืออึดอัดมาตั้งแต่ต้นเรื่องแล้ว ในที่สุดก็มีคนรู้สักทีครับ และหลังจากนั้นแกก็บอกว่ายังมีอะไรหลายอย่างให้ต้องทำแกเลยยังตายไม่ได้ ผมก็ร้องไห้หนักกว่าเก่าอีกครับ ถัดมาฉากที่พ่อหนุ่มอสังหาขับ BME 63 พร้อมกับเปิดเพลงดังเข้ามาจอดเพื่อจะมาคุยเรื่องบ้าน ไปเจอลุงอ๊อตโต๊นั่งหน้าบ้าน ฉากนั้นผมสะใจมากๆครับ เพื่อนบ้านทุกคนรวมพลังกันช่วยไล่พ่อหนุ่มอสังหาออกไปได้ครับ พอไล่ได้ครับ ลุงแกไปหาเพื่อนคนสนิทคนที่ขิงรถใส่กันนะครับ เอาไปเล่าให้ฟัง พอแกเล่าเสร็จเพื่อนแกยิ้มครับ เท่านั้นแหละครับ ผมน้ำตาไหลพรากอีกแล้วครับ คือคนเป็นอัมพาตนะครับ มันลำบากในการขยับทำท่าทางอะไรต่างๆนะครับ แต่ฉากนี้คือเหมือนเพื่อนของลุงอ๊อตโต๊แกพยายามสุดตัวที่จะยิ้ม แล้วก็พยายามสุดแรงที่จะยกแขนมาเพื่อจับมือกับลุงอ๊อตโต๊ โอ้โห เป็นการคืนดีกันที่เสียน้ำตาผมไปเยอะมากเลยครับ <laughs> ถัดมาฉากสุดท้าย ฉากที่ลุงแกหัวใจวายตายจากโรคหัวใจโตผิดปกติอะครับ ตอนแรกผมไม่ชอบฉากนี้มากๆเลยครับ แต่พอมาริซอลอ่านจดหมาย แล้วหนังก็ตัดฉากอนาคตต่างๆ มาให้ดูครับ ผมก็เข้าใจในสิ่งที่หนังต้องการจะสื่อครับ หนังต้องการจะสื่อว่าชีวิตคนเราต้อง move on แม้จะสูญเสียใครบางคนไป หนังเรื่องนี้ตอนแรกทำให้เราเกลียดลุง แต่พอผ่านไปสักพักหนึ่ง เมื่อเรารู้นิสัยที่แท้จริงของลุงอ๊อตโต้ มันก็ทำให้เรารักลุง และสุดท้ายหนังเรื่องนี้ก็ให้ลุงตาย ซึ่งเรารักแกไปแล้ว แต่เราก็ต้อง move on ให้ได้ครับ move on เหมือนที่แกยอมให้มาริซอลเอาเสื้อผ้าของเมียแกไปทิ้งครับ ในฉากนี้คนทั้งโรงร้องไห้ครับ แต่ผมกลับยิ้ม เพราะผมเข้าใจ message ที่หนังต้องการจะสื่อครับ ผมเลยรักหนังเรื่องนี้มากๆครับ และผมก็ขอเก็บหนังเรื่องนี้เข้า list 10 อันดับหนังที่ผมชอบที่สุดในปีนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบหรือเปล่าสำหรับรีวิวคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และต้องการจะเพิ่มเติมหรือให้ลดอะไรลงไปก็คอมเมนต์แจ้งกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ น้ำตาจะหมดตัวแล้วครับ